เก็บภาพบรรยากาศมาทุกคนเบิ่งนี่เนาะฟ้าอีแม่ว่าฟ้าตะโลงมึงฟ้าตัวนี้เนาะงามงาม สูงสูงแต่มีคนไปถ่ายอยู่ฝุ่นเดียว
ภาคตะลุง
อันยุผาหันมีไม้ไม้ไม้อันนั้น
แม่ร้อย
ไม้ลอยเป็นนอน้อยๆทอนก่อยนี่เนาะ เขาก็ขึ้นไปหาได้ว่าแม่
คนเขาก็ขึ้นทั้งเนิน
เขาก็ขึ้นทางเนอหัน เออ มันก็มีทางไปเนาะฉันพุ่น <coughs> เจอพุ่นแล้วก็เบิ่งบรรยากาศแถวนี้คืองามขนาด คืออันทองน้อยๆนั่นน่ะคือ ทางเนาะ <laughs> ทุกคน นี่คุณแม่ฉัน ไปหานอมาเนาะป้ายมือเฮือน สบายดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel เด้อมื้อนี้ก็มาพบกับยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กน้องตุ๊กไปหานอมานี่ น้องตุ๊กดันดวงที่งามที่สุดคือจะแม่นสองดวงเนาะที่เหลือคือ เก็บเอา <laughs> เก็บเอาข้างทางเขาทีม มันบ่เฮอน้องตุ๊กกินเนาะเออ เดี๋ยวเราสิมาปอกแกงกินเนาะทุกคน นี่เนาะนอที่เฮาได้มา ก็บ่หลายปานเด้อเนาะนี่เนาะเบิ่งนอเหี่ยวๆอะ น้อยๆแนวนี้อยากได้นอแบบนี้นะแต่ว่า ได้สองสามดวงนึงค่ะ คนหาก็เอ๊ะเอ๊ะ ปันอินบุญ
นั่นยังลืมหรือเปล่าเนาะยังลืมปันยังลืมเรือน
<laughs> ปั้นไปอินบุญกล้าว่าสิได้พุ่นดีเถอะเนาะกูเคลียร์ไปมึงเคลียร์มา <laughs> วันนี้เราสิปอกแกงกินเนาะเขาปอกนอกกันเด้อทุกคนเด้อนี่เนาะหามาได้ซ้ำนี่แหละสองคน เสียเวลาหาอยู่สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งนี่แหละทุกคน
ลูก
นี่เนาะทุกคนปอกแล้วก็ ปอกจนมือดำแบบนี้เนาะ ปอกนอขมต่างเป็นเนาะตกจนมือดำแบบนี้ปอกแล้วก็ฟ้าซีเลยเนาะค่ะบ่ซอยบ่เอ้ยเด้อถ้าจะแกล้งแบบเป็นดวง นี่ น้องตุ๊กบ่มีอันมาเอื้อนเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปตลาด สิเชื่อเอิดป่นแทน เผ็ดผงแทนค่ะ แกงเนาะฮ้อนๆแซ่บๆเนาะหามามือๆทุกคนเจอมักเผ็ดเกลือแป้งนัวเนาะถ้ามีข้าวเบื่อก็ซื้อข้าวเบื่อได้หน่อยนึงเฮ็ดเถอะ
นี่น่ะมีเนี่ยต้อง
นอมันบ่เพื่อนหั่นน่ะแต่ว่าน้องตุ๊กบ่มีข้าวเบื่อน้องตุ๊กเซอข้าวเปี้ยนกำหนึ่ง ไปแล้วก็ต้มไปเนาะ ต้มให้มันฟดเนาะสุกเขาจะเอาปลาแดกลงเนาะนี่นะจ๊ะน่าจะฟดแล้วเนาะ น่าจะได้ที่ละ น้องตุ๊กขอตักปลาแดก เฮาก็สิเสิร์ฟปลาแดกเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เบืองเดียวเนาะ ใจปลาแดกไปจองนึง จากนั้นมาเสิร์ฟอีกน้อยนึงแกงนอบานน้องตุ๊กคือจะบ่เสิร์ฟหยานางเนาะแกงแบบธรรมศาสตร์เสิร์ฟเกลือแป้งนัวปลาแดกแล้วก็ เกลือแป้งนัวมักเผ็ดปลาแดกแล้วก็บ่เสิร์ฟข้าวเบื่อแบบขุ่นๆเนาะจะเฮ็ดหน้าแบบใสๆแบบนี้แหละทุกคนแบบ แกงพื้นบ้านแท้ๆเนาะ แต่ถ้าน้องอู้มา ถ้าน้องอู้มาน้องตุ๊กพาไปหาหนอขมนั่นนี่ละเฮ้อน้องอู้แกงแบบบ้านน้องอู้เนาะแล้วรสชาติมันสิออกเป็นแนวเดียวเนาะเพราะว่าอยู่นี่น้องตุ๊กแกงแล้วบ่มีผู้ใดกินนำน้องตุ๊กน่ะ ใส่ปลาแดกไปแล้วเฮาก็ปิดเนาะ เนาะทุกคนต้มมาเลยระยะนึงแล้วน้องตุ๊กเอาเสื้อเบอร์บักเทียม ถ้ามีผักกาดผักอะไรเสื้อกดไรเนาะ ผักซี่บ่เสื้อ ชิมเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเนาะเฮาสุกแล้ว อืมอร่อย ไปเรื่อยๆมาแล้วก็กินแกงนอฮ้อนๆคือแซ่บ นอขมยังบ่ขมเนาะอีกเดือนนึงเดือนสามน่าจะขมละ อืม แซ่บ เป็นนอธรรมศาสตร์เนาะออกเดี๋ยวนี้มันจะออกรส หวานหวาน หวานหวานหลับเป็นแบบเพื่อนๆเนาะถ้าเฮาบ่เชื่อนเขาเบื่อ แต่ลูกเซินเขาเปลี่ยนนิดนึงเนาะมันจะนุ่มๆกินแล้วนุ่มๆกรอบๆ เดี๋ยวลองตุกเอาอัน เกลือกับแป้งนัวใส่อีกน้อยนึงแล้วก็กินเนาะ มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกัน กินแกงหน่อขมที่ไปหาเมื่อกี้แล้วก็ตำหง ก็กินแบบเอ็มกันมือละ มาเลย
กินกับเอ็มกันเมื่อจังเสียบ
มากินข้าวน้ำเอกัน มาทุกคนมากินข้าวน้ำหนองตุกเต กินแกงนอแซ่บแซ่บ กินแกงนอแซ่บแซ่บ แกงนอที่เฮาไปหาเมื่อกี้
แกง แกงนอไทยสำเนื้อผ้าเอา
ช่วงนี้สู่ตาเบ็ดหมดแล้ว น่าได้หลาน อืมแซ่บ
สบายเลยเหรอเขา
เออ มาเด้อทุกคน ตำมะฮุ่งแด้
แกงนอกหวนหวน
แกงนอฮัดหวนตำมะฮุ่ง ยังขาดอย่างหนึงไปครบ ทอดไข่ <laughs> อืม
ขาดอย่างหนึ่งเปรจะเปรก
จะเปรียก จะเปรียกเจ้ากะปิ บ่แซ่บโอ้เนาะ จำนอนี่เนาะ
จะเปรกจะปนกับ
อืมบางปิวสตาร์ขนมนม มาแล้วมาเกิด อืม คือแซ่บเสียงกรุบกรอบดีนะ หนาไหม แม่พูดคือตุยคือเนาะทุกคน
ครับ
ลูกสาวเลี้ยงดี หรือว่าเอ็มเลี้ยงดี <laughs> ตัวเองเลี้ยงเอง <laughs> ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อทุกคน ทุกคนมื้อสายคือ แกงนอไปแล้ว เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกำลัง ผัดนอใส่ไข่นั่นเองเนาะเดี๋ยวขอผัดก่อน มันจะไหม้แล้ว นี่นะคะกำลังคั่วเลยเนาะ คั่วนอหรือว่าผัดนอนั่นเอง น้องตุ๊กเซอร์ เซอร์กระเทียมกับอัน หอมผักบัวหอมแดงเนาะ บ้านน้องตุ๊กเอิ้นคั่วนอ นอนนอใหม่นี่น้องตุ๊กได้ต้มมาก่อนแล้วเนาะต้มมาก่อนแล้วน้องตุ๊กจึงเอามาผัด เดี๋ยวกินหนอทั้งวันเลย จะเป็นด้วงไหมเนี่ย คงไม่เป็นหรอกเนาะ คงไม่เป็นด้วงหรอกเนาะ ตุ๊กก็ได้เสื้อเกลือแป้งนัวแล้วก็มักเผ็ดน้อยนึงไปแล้วเนาะลืมเมื่อกี้น้องตุ๊กลืมเนาะน้องตุ๊กคิดว่าบ่มีใครน้องตุ๊กก็เลยหลงเสื้อมักเผ็ดไปแถมบ่เสื้อกระไดเสื้อพริกไทยเอาแซ่บก่อนเนาะ ทุกคนผัดมาเนอระยะเวลานึงแล้วนะเสื้อไข่ลงไป จิ้ว ไข่เดี๋ยวนี้ก็แพงมากเลยอ่ะ ผัดนอใส่ไข่หรือผัดไข่ใส่นอ น่าจะผัดนอใส่ไข่อะไรก่อนอะไข่นิดเดียว นอซะเยอะเลย ขอคนกันนะทุกคน จับกล่อง มือนึงจับกล่องได้ละก็ เฮ็ดกินเนี่ยบ่ถนัดปานใด มาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำกันหอบแรงเนาะ ผัดหน่อไม้เซอไข่ผัดหน่อขมเซอไข่แล้วก็แกงปลาใส่มือมะขาม มาเด้อมาเล่าข่าวแรงน้ำน้องตุ๊ก <laughs> มาเดิมหน้าม่วนขึ้นม่วนขึ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะ กินกับคุณพ่อ ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อทุกคนเด้อ ทุกคนกินข้าวแล้วแล้วเนาะ กินข้าวแล้วแล้วก็ดูละคร ดูละคร ทุกคนน้องตุ๊กขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กให้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย